โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับเกม Rust นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องเลยนะครับผมที่ต่อจาก อี พี ที่สองนะครับในเซิร์ฟเวอร์รัสเซียตัวร้ายนะครับผม ตอนนี้คือพวกเราเนี่ยกำลังจะออกไปฟาร์มกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยการเอาการ์ดเขียวเนี่ยไปฟาร์มหาการ์ดฟ้านะครับผม ที่คนดูได้บอกไว้ใน อี พี ที่แล้วนะครับ ว่าในบ้านเราเนี่ยมีการ์ดเขียวอยู่ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากทุกคนนะครับ ที่ผมไม่ได้เจอการ์ดเขียวในตอนนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเอาการ์ดเขียวไปในตอนนั้นเนี่ย
นี่
เราคงจะต้องไปหาการ์ดเขียวกันใหม่แน่เลยนะครับผม
อะไร
และในระหว่างที่กำลังจะออกไปฟาร์มนั้นนะครับ เราได้ถูกโจมตีจากบ้านข้างๆนะครับผม
มาแล้วพี่
เอาไงน้อง รอเปล่ารอเปล่า
คอมซองเหรอได้นะ
ยิงแม่งเลย
ได้ปะ เวลาเปิดดิ เปิด เปิด เดี๋ยวพี่รอรอ เดี๋ยวพี่แกล้งออกไปยิงมัน เอ้ย เดี๋ยวพี่จะ เผื่อมัน เผื่อมันในนี่
ผมอยู่บนหัวแล้ว
โดนยิงซะหน่อย มันเข้ามาแน่ว่ะ ว่ามันอาจจะพ้น พ้นป้อมปืนลูกซองก็ได้นะไอ้เหี้ย
เอ๊ะเดี๋ยวผมทำกล่องก่อนมันจะได้แบบคานเข้ามาไม่ได้ มันต้องติดอยู่ตรงนั้นตายไป
เอาดิ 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 แกล้ง แกล้งเปิดประตูก่อน ไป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  แกล้ง แกล้งมันนี่ไง เดี๋ยวมันต้องลงมาแน่
มันอยู่พี่มันอยู่บนมันอยู่บนหลังคาหลังคา
ขอบคุณหนึ่งบาทครับจากคุณนิกรมก่อนมากครับ เวลาเปิด เวลาเปิด
อยู่หลังคาพี่อยู่บนหลังคา สองตัวเลยลงมาแล้วตัวหนึ่ง
เริ่มใหม่บ่อยบ่อยดีครับ ผมชอบห้าร้อยห้าสิบห้า
เอาละอย่าออกไป อย่าออกไปน้อง
พี่สามตัวพี่พี่สามตัว
เอาหัวแล้วพี่หนึ่งตัว
อย่าออกไปทำไม
ตัวเปล่า
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
เฮ้ยผมไม่มีเตียง
พี่สามตัว
ตายหนึ่งมีปืน
โอ้ยเฮียเพื่อนมันเก็บปืนได้ไอ้สัส
พี่สามตัว โอ้ว่า
เอาไปแก้วพี่
โอ้ ไอ้เฮียเพื่อนมันเก็บปืนไปเมื่อกี้
อ๋อ โอ้โห
ใช่พี่อีกตัวหนึ่ง
มันไม่ลงมา ไม่ลงมา
ยู fuck you
ตาย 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 ตาย
อ่ามีตัวไอ้หน้าไม้กำลังไปอ้อมวิ่งหนี อยู่ตรงถนนพี่ คือมาซัดมันได้นะ
โอ้นึงนึงพี่พี่เหลือเลือดเหลือเก้าไอ้เหี้ย
ไหน
เนี่ยถนนเห็นไหมนะนั่นน่ะ
สองเมตร สามเมตร
อีกเม็ดเดียว
โอ้โหไม่โดน
ไหนวะ
พี่อีกเร็วนู่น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 
โดนโดน ลง ลงลง
ไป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 
เอ้าดาว
เอาหน้าตาไอ้เหี้ย
เอ้า
โอ้ยมีความสุขกันจังเว้ยเล่นเกมเข้าไปฟาร์มหน่อยเนี่ย
ดาวละ
เอาไปฝ่าเอาสภาพ
ไอ้ยมันกระดาเอาคนละกระดาเอาพี่พี่เร็ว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 
ไปออยไหมหารีโฟหน่อย
ไอ้โลนดาวเหรอ
กอริลลาดาวกอริลลาดาว
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
มันก็ดาว
ใครลุกก่อนกันเนี่ย
ตามแล้วตามแล้วตามแล้วตาม
ใคร ใครซ้ำ
กูเอง
แล้ว
อ่ะ
กูเองกูเองกูเอง
หรือซ้ำผมอีก
เอา
เจอแผนนกต่อไอ้เหี้ยแผนนกต่อ
เมื่อกี้เห็นขานึกว่าขามัน
มันลุกนี่ฮาเลยนะ
อย่างวันนั้นน่ะ
มันดูมันดูพี่มันดู
อย่างวันนั้นน่ะ
เออไอทีแบ็กอะ
ทีนี้มันก็ลุกเลยเหี้ย
เฮ้ยมันลุก
ไม่รู้
เฮ้ยมันลุกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดวงมึงดีจังวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอดี้เอเนจีไอ้เหี้ยสวยสวยเลยมึงอะ
ว้าว
รวยละรวยละ
สัตว์
let's go let's go เห็นไหม
เราก็ยังไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากครับทุกคนแต่พวกเราเนี่ยก็ยอมที่จะสู้และเล่นต่อนะครับเราได้ Body เอส เอ็ม จี มาเนี่ยผมก็ยังไม่สามารถที่จะคราฟทอมสันได้นะครับเพราะบ้านเราเนี่ยมันยังไม่มีโต๊ะสองเลยนะครับผม
เอออยาก donate ผ่านครับคอยเว้
<laughs>
ย
มันมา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 มา
สวัสดีครับคอย
donate ไม่ได้อีก
มามา
ไหนวะ
มามาพี่ทิศที่ ดับเบิลยู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไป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 กลับก่อนขอบคุณมากครับ
ทิศอาร์ติกอาร์ติก
สี่บาทนะครับผมจาก ไอ แอล บี ขอบคุณมากครับผม thanks for donation นะ
เจออาร์ติกพี่เจออาร์ติก
เออรอรอซื้อมันรอซื้อมัน
โอ้มันวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันใช้ปืนอะไรอะวะเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้
รถหนึ่งรถสอง รถสาม โอ้ยมันแอบมุมแล้วอ่ะ
ตรงไหนวะโลนตรงไหนวะ
มันอยู่สามร้อยตรงตรงนู่นอ่ะ
เฮ้ยโลนใครเนี่ยไอ้เหี้ย อุ้ยโลน ไอ้เหี้ยมึงเป็นใครเนี่ย
เฮียนี่ไง ไอ้ไอ้ที่เรายิงมันไงพี่
มึงทำบ้านก่อนดีกว่ากูว่า ตอนนี้สงครามระหว่างเราแล้วก็บ้านในแอ่งเนี่ยเริ่มดุเดือดขึ้นแล้วนะทุกคนมันเริ่มโมโหแล้วนะครับที่โดนผมยิงตายไปในตอนแรกนะครับตอนนี้คือมันเริ่มจะเอาพวกปืนลูกซองแล้วก็ปืนดักเนี่ยมาดักเราแถวบ้านแล้วนะครับ
ได้ไปก่อนนะ
ว่า ว่ามันดักแน่ๆ ตรงหินข้างบ้านเลยหินใหญ่อะก็ซิล่ะตัวหนึ่ง
ผมโดนแล้วเจ็ดนัดอะ
มาแล้วขึ้นมาหาเรา
เฮ้ยเมื่อเราขึ้น
ตายดิเฮียตายสัตว์ แขนก็ดิแขนแขนกูไม่ต้องไปไหนอะวันเนี้ย
ไอตัวเดิมอ่ะ
มี มีตัวพี่ตรงถนน
ตรงไหนวะ
ไอ้ดังไหมถนนถนนถนนหลังบ้าน
เห็นแล้ว
ตัวเปล่า
สองเมตรสามเมตร
สวย
ตายได้นี่
อ่ะเกิดมาแล้วกดบิวด้วยนะครับแชร์ไก่ผมด้วยผมไม่มีเตียงแล้ว
เฮ้ย มีคนยิงบอทพี่มีคนยิงบอท
ไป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 
พี่อุ้ยอุ้ยมีคนยิงผมด้วย
บนเขาเห็นละ
ไอ้ทอมสันเรากำลังได้ทอมสันมาดิมาดิ
โดนหนึ่งโดนหัวเฮ้ยตายโดนตายตายปะวะเออ
ไอ้หรอ กี่เม็ด
ตายตายตาย
ไม่ตายตายหรอไม่ตาย
ตายตายตายตัวเปล่ามันตัวเปล่ามาไปเก็บมันขึ้นคิว ใช่ปะวะ เออ
ใช่หรอ
เอ้ยไม่ใช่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 
เอาเอาเอา
เหลือสิบสามเหลือสิบสามเหลือสิบสาม โอ้ยเหี้ยมัน
เดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อม
มันอันเก่าเหี้ยตกใจเลยมันของเซมินี่หว่าที่กูยิงอ่ะ
อ้อมซ้ายอ้อมซ้าย ผมอ้อมซ้ายอยู่อ้อมซ้ายอยู่
โอเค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 
มันอยู่ไหนไม่พี่เห็นปะ
มันอยู่มันมันมันหายไปเลยว่ะมันไม่ออกมาเลยอ่ะ
ตายเปล่า ก็เอามาตัวเปล่ามันก็ตายเปล่าไอ้เมื่อกี้ผมเห็นว่าแวบอยู่ตรงซอกหินนะ
เอออยู่ซอกหินอยู่ซอกหินนะเดี๋ยวพี่อ้อมไปก่อน
สามสิบเนี่ยอยู่อยู่อยู่ยังไม่ตาย หน้าโลนเลยเห็นไหม
โดน โดนหนึ่งโดนหนึ่งพี่เจ็บแล้ว
โอ้โอ้สองตัวสองตัว
มีสองตัวดิเฮีย
โอ้โห
ชิบหายละ
เอาเฟซบุ๊กมาบ้านนี้มา
โอ้ย ชุดเต็มมาโดนเยอะอยู่ชุดเต็มอ่ะเต็มเหล็กอ่ะ เต็มป่องอ่ะ เดี๋ยวตายโล่งให้
มันดูดูนี่หน่อยดูให้พี่หน่อยดูให้พี่หน่อยมันมาปะ ดูให้พี่หน่อย
มันกำลังมาเก็บศพผมมันกำลังมาเก็บศพผม นี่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 
ขอบคุณครับแฟรงค์ยี่สิบบาทขอบคุณมากครับ thanks for donation ฮะ
เวลาเล้งศพได้ปะนี่ตายตรงนี้เลย
สู้สู้ครับ
อยู่อยู่ซอกเดิมพี่แล้วก็บนเนินสองตัวสองตัวสองตัว
ตัวเดียวใช่ปะ สองตัวโอเคโอเค
อยู่ซอกนั้นนะตัวหนึ่งพี่
เนี่ยไอ้ซอกไอ้ซอกเนี่ยซอกหน้าผมอ่ะ เนี่ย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 ซอกเนี้ยซอกเนี้ย
โอเคโอเคพี่กำลังไปพี่กำลังไป
นี่เนี่ยมันเล็งพี่อยู่มันเล็งพี่อยู่นี่
ไอ้วะมันเลี้ยงกูเหรอ
นี่นี่เนี่ยมันอยู่ในปั๊มยาอยู่เนี่ย ไม่เคยจะลุก ไอเวน
กำลังมีตัวดันกลับกลับไปนะพี่ตัว
มันรอกูปะวะไอ้
มันน่ารอพี่นะมันเห็นพี่อยู่ไหม
ตายตายทอมสันแตก
ไอพี่มีตัวนึงมีตัวนึง
อีกตัวพี่พี่พี่รีบเก็บพี่รีบเก็บแล้วพี่วิ่งลงมาข้างล่างได้ผมโคบได้
เอาทำทำไม่เชื่อนะเอาทำไปเอาเพลงนี้เชื่อนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้อยู่บนอยู่บน
อุ้ย
มันกลัวมันกลัวมันกลัวแล้ว
เพื่อนมันมาไอ้เหี้ย
ไปเพื่อนมาเพื่อนเก็บศพพี่นะ
ตาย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 
พี่ลองตายพี่พี่
ตัวนึงอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวผมอ้อมให้ อยู่หลังเนินอยู่หลังเนินอยู่หลังเนินอยู่ฝั่งบ้านมันแหละคืออาร์ติก
ตัวหนึ่ง มาไม่ได้สิมาเนี่ย
มาได้สิ โดน
มันอ้อมอยู่เหรอมันจะอ้อมยิงพี่อยู่
อ้อมไหนอ้อมอ้อมไปทางนู้นเลยเหรอ
อ้อมมาทางอโลแล้วเมื่อกี้อ้อมมาเรื่อยเอ้ย
อ้าว อ่ะ
มันเลือดเลือดเหลือ
เอ้า เอ้ามีอีกเอ้า
ตรงไหนวะ
น่าจะมาเติมพี่น่าจะมาเติมต้องถอยไหมพี่
เหมือนคนละพวกเลยนะไม่คุ้นชื่อเลยอ่ะ โอเพอร์
เอ้ยหรือมันหรือมัน พี่หรือมันตายวะมันขึ้นไอ้นั่นอ่ะเหลือหนึ่งอ่ะ
มันคือวันเด็ดเหรอ วันเด็ดเหรอ
ไม่ใช่ มันขึ้นว่าแขนนะ
เอ้ยเอ้ย
ไอพี่นะผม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 เห็นปะ
เขาสั่นใครอ่ะ
ผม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 
โอ้มันไม่ตายวะ
อยู่บ้านอยู่บ้านลนดูดิ
เฮ้ยมันตายมันตายมันตายที่ใครโดนยิงตายวะตรงเนี้ย
เล็ก
ตกโลน
เอาแล้วปืนเออโอ้ปืนบั๊กไอ้ที่เก็บไม่ได้
พี่กระโดดอยู่นะมันตายนี่มันตายมันตาย
เราไปเก็บเสื้อมันก่อนไหม
แต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยวะ
มันไม่ตายพี่เมื่อกี้
เฮ้ยพี่กระโดดอยู่นะ
เฮ้ยมาแล้ว
ยิง พี่กระโดดอยู่นะพี่กระโดดอยู่นะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อ๋อไม่เห็นมี
เซมิมันวะเซมิมันใช่ปะ
มัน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 
ไอ้เหี้ยเก็บเซมิไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ เซมี่ผมบัก
อโลโลมาเอานี่อโลมานี่ไป
เฮ้ยมันตายมันตายอีกมันล้มมันล้ม
อโลลนเอานี่ไปลน
มันล้มมันล้มซิมีล้มนะ
เอาริเวอร์ไหมผมเอาริเวอร์ไหมผม
ไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่เว้ย เฮ้ยช่ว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 ยหน่อยช่วยหน่อย
มามามา อยู่ในอยู่อยู่อยู่ข้างล่างเอ๊ะออกมาจากบ้านแล้วออกมาจากบ้านแล้ว
นี่อยู่มุมนู้นอยู่มุมนู้นผมเห็นแล้วอยู่มุมนู้นเลยอะ โดน ปืนกูเป็นที่อะไรนี้
เรียนเจอปะ
มีอ้อมอยู่อ้อมอยู่มันยิงอยู่ตรงนี้มันยิงอยู่ข้างหน้าพี่เลยยิงยิงยิงล่อหน่อยยิงล่อหน่อยยิงล่อหน่อยมันไม่ได้ยินเสียงพี่พี่อ้อมหลังมาละ
ตอนนี้ผมปั๊มยาอยู่
เอ้ยวิ่งไปนู่นแล้วพี่
ตัวเด็กนี่ว่านั่นน่ะ
ล้มล้มล้มสิมีล้มสิมีล้ม
ไอ้เหี้ยเซมิเหรอไอ้เหี้ยเซมิเหรอ
ตายตายสิมีตาย ใช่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 
หมดยังอ่ะ
หมดหมดตายหมดตายหมด
ว้าว
แล้วเราก็ได้ปืนของพวกมันมาหมดเลยนะครับยิ่งทำให้พวกมันเนี่ยโกรธแค้นเรามากยิ่งขึ้นเลยนะครับ
โอ้มีสองกระบอก
แต่เจเคแม่งมาแน่มันโมโหได้สัส
เรียนสักกระบอกหนึ่งก็ได้
ครับทอมสันกูเรียนแล้วทอมสันนะ
เอาเหรอ
เออก็เนี่ยกูรอขึ้นโต๊ะสองเลยจะได้ทำใช้ได้บริมันหนึ่งไง
โอ้สวย
อยากขึ้นโต๊ะสองอยากทำยาหลอดว่ะยาหลอดยังไม่เรียนเลยใช้ไปเรื่อยๆเมื่อกี้ในศพมึงอะ
ต้องไปตัวเปล่า
ไปอาร์กติกไหมฟาร์มอาร์กติกไหม
ผมเอาหินไปโยนก่อนเผื่อได้
โอเคโอเค
จะไล่เห็นศพปะ
พวกเราตัดสินใจที่จะไปฟาร์มอาร์กติกกันต่อนะทุกคนนะครับผมตอนนี้คือบ้านเราเนี่ยยังไม่มีโต๊ะสองนะครับแล้วผมก็เอาทอมสันที่ได้จากพวกมันเนี่ยเอามาใช้เลยนะครับผมจะได้มีปืนดีๆเนี่ยเอาไว้เดินฟาร์มด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเอาปืนรีวอลเวอร์ไปเนี่ยเราอาจจะโดนพวกมันเนี่ยดักยิงระหว่างทางกลับบ้านก็ได้หรืออาจจะเป็นในอาร์กติกก็เป็นได้นะครับผม
ฮะ
พี่มันมา
ห้าหมดแล้วห้าหมดแล้ว
เอามา มา มา เอาริเวอร์มา
ตรงไหน
ทิศ อ่า ทิศสิบ ทิศสิบวิ่งมาละตัว
เดี๋ยวกูรอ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 พี่รอพี่รอ
เออ
เข้ามาเหรอ
วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว
ตายไหมน่ะ
ตายตาย
มันไม่ไหวแล้วไงไอ้เชี่ยเนี่ยมันไม่ไหวแล้วมันแค้นจัดแล้วล่ะ
แขน เปิดไฟห้องก่อนมืด
เนี่ยมาเอาริเวอร์ไหมผมใช้เนี่ย
เอาแล้วไป เอ้ยพร้อมยังอ่ะอาร์กติกไปด้วยกันดีกว่า
พี่อีกเรื่องเหลือหนึ่ง
ตายไปน่ะ
ไม่รู้อะ เรื่องมีอยู่ห้าสิบเรื่องมีโคตรแรง
เฮ้ยมีตัวข้างหลังพี่อะตายหนึ่งบนหอ
โอ้
เฮ้ยพี่พี่พี่เด็กหมา
หอแดง หอแดง
พี่
ดีครับ
เฮียพวกมันเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว บอดดันบอดดัน เฮียเนี่ยระเบิดเงา
ผมต้องรีบฟาร์มพวก component แล้วก็ scrap นะครับผมเพื่อที่จะขึ้นโต๊ะสองนั่นเองนะครับไม่งั้นบ้านเราเนี่ยลำบากแน่นอนนะครับแล้วผมก็ได้พักไปนะครับผม และในระหว่างที่กำลังพักอยู่นะครับผมทีมงานเนี่ยก็ได้ข้อความมาบอกว่าบ้านโดน raid นะครับทุกคนตอนแรกผมคิดว่าเอาอีกแล้วเหรอบ้านเรานี่แม่งยังไม่เสร็จเลยนะครับผมโดน raid แล้วเหรอ บ้านโดน raid ทุกคนบ้านโดน raid
ตายหนึ่ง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 
สวยสวยเออรับปิดประตูได้ก่อนปิดประตูได้ก่อน สวยสวยสวย
โอ้รอด
มันมันไอเนี่ยมันปิงอะมึงไม่ปิงเหรอ
ผมหายปิงแล้วพี่หายปิงแล้ว
ปือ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  ตายหนึ่งตายหนึ่งตัว
ไอ้เก็บปืนลงไปก่อนก่อนนะเคลียร์ปืนลงไปก่อน
เคลียร์ตัวข้างบนนะอยู่ ไม่ได้
โอ้ยจะจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วมันจะตายแล้วไอ้ตัวข้างบนอ่ะ
มันมีตัวระเบิด
ปิดตู้ก่อนปิดตู้ก่อนเออปิดตู้ก่อนปิดตู้ก่อน
เก็บระเบิดก่อน
ไอตัวระเบิดเราได้ของแล้วนี่ตัวระเบิดอ่ะ
ใช่ใช่ตัวระเบิดอยู่นี่เก็บแล้วเก็บระเบิดแล้ว
อยู่นอกบ้านอ่ะมันยิง
เฮ้ยเนี่ยมันตายตัวนึงชุดเต็มเนี่ยมันโดนอะไรไหม
กูไม่รอดแล้วเฮียไม่ยิงกูโอ้โห
ยี่สิบวิยี่สิบวิมันเหลือประมาณสามตัวมันเหลือสามตัว ที่มีปืนนะนะเหลือสามตัว
ต้องไปปิดประตูข้างหน้าให้ได้วะผมมันถั่วถั่วออนไลน์เลยเหรอ
ใช่
ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับไอ้พวกรัสเซียเนี่ยมันใช้ระเบิดถั่วออนไลน์ raid พวกผมเลยนะครับผม หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักระเบิดถั่วนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพขึ้นให้ดูนะครับระเบิดถั่วเนี่ยเป็นระเบิดที่สามารถ craft ได้เลยในโต๊ะหนึ่งนะครับผมถ้าเรียนแล้วนะนะครับผมเป็นระเบิดที่อยู่ใน tier หนึ่งนะครับค่อนข้างดีในช่วงเริ่มต้นนะครับผมแต่หลังๆก็อย่าไปใช้มันเลยนะครับจะหัวร้อนเปล่าๆถ้าใครอยากลองก็ลองได้นะครับไอ้ระเบิดถั่วหน้าโง่อันเนี้ย <laughs> เฮียแม่งอยู่บนเข่าสองตัวเลยเข้าบ้านไม่ได้ว่ะ
เออใช่ใช่เขา หินเราอ่ะหินบ้านเราอ่ะ
เออต้องยื้อไว้ก่อนอ่ะไอ้ประตูข้างหน้าอ๋อมันเข้าทางหน้าต่างนี่ใช่ป่ะ
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
ใครปอบใครวิ่งไปปิดประตูได้บ้างวะประตูนั้นอ่ะ
ผม
ไอ้แปบแรงขึ้นไปแล้วแปบแรงขึ้นไปแล้วมันกำลังไปเติมแล้ว อ๋อมาคนละพวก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 
เอ้ยมันตายมันตาย
ไอ้ที่นี่เอาหินไปเต็มเลยสัตว์
เฮ้ย เตียงเตียงมันอยู่หลังหลังเออหน้าบ้านเราอะตรงหลังเขาอะ พี่เห็นเตียงหมดละ
ผมได้ปืนผมได้ปืนผมได้ปืน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โหไอ้เฮ้ยไม่ตายวะใครอยู่หลังกูวะ
ลูกซองใครลูกซองกอซิลล่าเหรอ
เอ็มไฟได้เอ็มไฟ
สวยสวยเล่นก่อนเล่นไปก่อน
ซองใคร
ลูกซองนี่ลูกซองนี่ก็บอกว่ายิงตาย
เฮ้ยเออล่าทำหน้าต่างได้ป่ะทำหน้าต่างก่อน
ต้องต้องเอาต่างปิดก่อนเว้ย แม่งยิงไม่ตายวะเฮียเบิ้ลหัวอะไรสัตว์โปรเอ็กไทแน่นอนเลย
โอ้โห
ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
easy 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 ดิฟ
ไอ้ที่นอนใหญ่
easy ดิฟ
มันอยู่ท้ายเองกอไปตอนท้ายเลยเหรอ
พี่ทามเขาไอ้นี่ที่เขาส่งคือคลิปนั่นแหละคลิปตอนนั้นนี่ที่พี่มาพอดี
easy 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 อู easy
ไอยพี่พี่ พี่
หายได้เหี้ย
ด้วย
โอเคน้องไปสร้างบ้านเลยไปสร้างบ้านเลยเองอ่ะ
ผ้าพี่ผ้า
ว่าปิงเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห
ใช่พี่โคตรดึงอะวันเนี้ยแม่ง
ผมผมสร้างบ้านไม่เป็นจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปสร้างให้พี่ไปสร้างให้
เออไปย้ายย้ายปิงอย่างเงี้ย
จะผ้ามาโอเคพี่
เฮ้ยมีคนมา raid แล้วเหรอ เอ เอฟ เค ต่อละ
สี่พันสองเว้ย
เอ เอฟ เค ต่อละ
ปิดแล้ววะ
กันบ้าน
โอ้ยลุ้น
มันดิฟเข้ามาข้างในเลยเหรอ
โอ้มา raid แค่เนี้ยโอ้นึกว่าจะได้แม่บงแม่บ้อง
ไอยพี่พี่เอายาไปพี่เอายา
อย่ามากน้องอย่ามากน้องไปออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก
พี่ก็เห็นหน้าว่ามันมาแล้วมันยิงยิงนี่แล้วแบบไม่มันไม่วิ่งมาศพเลยมันวิ่งเข้าบ้านอย่างเดียวเลยอะวิ่งเข้าบ้านเราอะ
วิ่งตรงเลยเหรอ่ะ
เออวิ่งตรงมาเลยอะก็บอกอยู่เฮ้ย เฮ้ยมันเลท
ดิฟข้างบนนะ
ผมพังเตียงมาแล้วนะ
ไอพี่เรียกที่นอนใหญ่มาเรียนได้วะพวกเราอ่ะ
ผมเรียนแล้ว
เออ
โอ้
อยู่พี่ตัวเปล่าอยู่หน้า
ย
แกล้งพี่หรือเปล่าโรน
บ้านพี่ตัวเปล่าอยู่หน้าบ้าน
ข้างนอก
ไม่ใช่พวกเราพี่
ไม่เตียงใหญ่เลยอ่ะ
อ๋อ
เตียงใหญ่ห้าหกอันอยู่ข้างนอกอ่ะ
นึกว่าเด็กน้อย
โอเคทุกคนอันนี้เป็นเหตุการณ์ ว่าโดน Raid
easy easy easy
ตอนนี้เป็นบ้องเปล่า
เออเมื่อกี้ถ้า ถ้าอัด พี โอ วี ไว้น่าจะตลก
ไอ้ศพพี่เก็บยังที่มีกระสุนกระสุนเล็กเยอะๆ
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
พี่ตาย พี่ขอกระสุนหน่อยดิ
เฮ้ยแล้วศพไอ้ศพหน้าบ้านเก็บไปยังที่ผมใส่หินใส่อะไรไว้อะ
เนี่ย <laughs> อย่าง มันมันมันไม่กล้าลงพี่มันผมก็เลยเอาลูกซองส่วนซ้ายไอ้ตรงข้างหน้าไอ้ตัว
เอ้า
กด shotgun trap ไง
อืม เพราะว่ามันมันที่พี่ออกมาเมื่อกี้กับพี่เบนซ์วะที่มันตายไอ้กับไอโรหรือพี่เบนซ์วะไอ้กับไม้กับไอโรนมันโดน shotgun trap ตายไปตัวหนึ่งเว้ย
ตัวระเบิดอะตายเลยพี่แต่มีอีกตัวที่มันเฝ้าอยู่ข้างบนนะผมก็ซัดซา
ไอ้ตัวระเบิด
อ่ะพี่
ลูกซอง
แม่ง
ขอกระสุนเล็กหน่อยมีปะ
ไอ้ตัวระเบิดมันหิวไง
อยู่อยู่ในข้างล่างข้างล่างมีแต่งข้างล่างแล้ว
มันหิวเกินไงมันหิวเกิน
ตัวระเบิดแม่งสายชาร์จไงถ้าแม่งไม่ชาร์จนะมันไม่ fail หรอกผมว่า
เออพี่ทำประตูเถอะตอนเนี้ย ไอ้หน้าต่าง
ใส่แล้วทางมาใส่แล้วเลยเรียกส่ง
แล้วฝ่ายที่ชนะ ก็คือพวกเรานะครับผม คราวนี้กำลังใจพวกเราเนี่ยกลับมาแล้วนะทุกคน ตอนแรกหลังจาก อี พี ที่แล้วที่ทุกคนได้ดูคือพวกผมสูญเสียทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังแรกแล้วก็ของที่ฟาร์มมาก็เสียไป พวกเราได้ comeback แล้วนะทุกคน แต่ก็ยังไม่ถึงกับร่ำรวยมากนะครับ เราได้ระเบิดถั่วจากพวกมันมาเนี่ยประมาณ สิบ กว่าลูกนะครับ เกือบเกือบยี่สิบ ลูกเลยนะครับผม แล้วก็พวกปืนต่างๆเนี่ยรวมถึงเซตด้วยนะครับ ก็ได้มาจากพวกมันนะครับผม ตอนนี้บ้านเราเนี่ยเริ่มกลับมามีของแล้วนะครับ
บ้าน
ไอ้ไอ้ดอกไอ้ดอกบนหัวเลยพี่เว้น
พี่สายกู้ศพ
ไอ้เบาน้องเบาก่อนเบาก่อน
ใครวะ
ว่าเก่งก็กู้ศพแบบนี้นะ
เบาก่อนเบาก่อนเบาก่อนมีไอ้ดอกหน้าเรา
พี่
ให้เราคนก็ได้
ไม่ได้เห็นมากบนหัวเลย
ยาไม่เหลือเลยเหรอ ยาหลอด What the fuck
I don't know
เสี่ยง เสี่ยงชีวิตไปไกลๆพี่
บอมมันโจเว้ย
ใครวะพี่
น้องใน stream มาตามมาเล่นด้วย
ไอ้นี่ไงยกเกอร์
โจ๊กเกอร์วีทู
ใช่เหรอ
ยกเกอร์
แล้วก็วีสอง
พี่
ขึ้นมาขึ้นมาบ้านดีกว่านะเห็นไหมนะ
เฮ้ย
ทำอะไรอยู่น้องผมส่องมันอยู่
ไอพี่มันมันใส่ให้เต็มแล้วมันมันฟาร์มได้อยู่
ใครวะหลังใครยิงพี่หา
มันยิงมาเหรอมันยิงมานี่เหรอ
ยิงพี่
เออ
<coughs>
นี่มันอยู่บ้านใหญ่วะ
ตายหนึ่งมีตัวมีตัวมีตัวนะพี่
ผมเสี่ยงถูกต้อง
ไปตรงไหน
ทิ้งปืนไว้หน้าบ้านอยากได้ปืนมากระบอก
ตาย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 
มียาไหมมียาไหม
มีปะ พี่ตอนนี้เป็นบ้านเป็นบ้านมันเหรอพี่อีก
ใช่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 
ขอยาหน่อยยิงขอยาหน่อย
แต่มันจะมีเอเคนะ
มีหลอดเดียวพี่อะเอาไว้พี่เว้น มีเคมีเอ็มอาร์เอเซระวัง
ได้ละได้เคมาเลยเหรอ
ไม่ไม่หมายถึง
มันออกมาแล้วพี่อีกมันออกมาแล้ว
ไม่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 พูดถึงบ้านมันบ้านมันบ้านเอง
โอ้แอ่งข้างล่างเลยเซฟได้ได้ของวะ
เฮ้ยเราได้ยังได้ได้หรอปะ
ได้ได้ผมได้
ปืนอะไรวะปืนอะไรวะเซฟ
เอ็ม จี กับลูกซองปั๊มแต่ว่าขากลับน่าจะตายพี่กลับเลยกลับเลยอุ้ย โอ้
ได้เหรอ
โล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 
ไม้สัตว์ มันมามันมาข้างล่างมาอีกสองตัว เอ เค หลังพี่อีกอะ
เซฟคันมาพี่
แล้วไง
โอ้ยเฮ้ยตายว่ะ
มันเยอะมันยิงพี่ได้ปะน่ะ
กูจะช่วยมึงกูจะตายไปพร้อมกับมึง
พี่เบนฆ่าตัวตายเหรอมันซ้
เยี่ยมอยู่ไหนวะ
มาโดนมันยิงโดนมันยิง
โอ้โห
มันเก็บศพพี่อยู่นะ
อะไรวะไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ยพี่มาเล่นเซิร์ฟ ping สองร้อยบวกโดนชุดเดียวหมดอ่ะ ทุกตัวแหละ
ำ
ไอ้
ช่วยดิช่วยเซฟดิ
ไม่มีแล้ว
ตายสองไอ้เคตายสองตายหมด
เอ้ยเคได้ตายหมดแล้วไปดิ
อ่ะมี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  เฮีย เฮียไปเฮียหลอดพี่
แต่ว่าน้อง
ใช่ครับ
สุดยอดเลยว่ะน้องพี่
เออยอดเลย
งานนี้เท็ดดี้เป็นพระเอกนะครับ เหตุการณ์ที่ทุกคนดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ AirDrop เนี่ยตกบริเวณแถวบ้านเรานะครับ พวกผมก็ได้ AirDrop มานะครับ แล้วก็ได้ปืน เอ เค มาด้วยนะครับ เอ เค เนี่ยไม่ได้ได้จาก AirDrop นะครับ ได้จากเท็ดดี้เนี่ยไปเก็บสองเลยนะครับผม แอล อาร์ ด้วยเหรอ
เอลอาร์ด้วย
โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้มันต้องมีคนตายแล้ว ถ้าพี่ได้สักจับอะนะ
ใช่
เอ พี ไอ สองกระบอก
แล้วทอมสันใครทอมสันใครยิง
เอ็มบีของผม
พี่พี่
ว่าไงน้องว่าไงน้อง
มาซิมิมาซิมิ
เคเคน้องเฮ้ย
ผมไปเก็บได้ผมไปเก็บได้
เอ็งเก็บไว้เล่นเลยเอ็งเก็บไว้ช่วยช่วยพี่ยิงเก็บไว้
ยิงเป็นเปล่า
พี่ยาหลอดอยู่ไหนวะ
ยิงไม่เก่งอะดิพี่
เออฝึกเลยฝึกเลยถือว่าเป็นการฝึกไว้ในตัวน้อง
เฮ้ยชุดเต็มตัวหนึ่งนี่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 
โอ้โหแล้วกูจะเก็บยาหลอดก็ไม่ได้สักที
เฮ้ยระวังนะตรงพี่เลยตรงพี่เลยตรงพี่เลยตัวเต็มตัวเต็ม
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยตรงพี่เลย
หกห้า
บนเขาเนี่ย
หกห้าหกห้า
บอกให้น้องอยู่ที่นู่นอะ
ไอ้ไม่ตายวะ
เอเคเหรอพี่พี่จะรูดให้
ไอ้เหี้ยยิงเข้าหัวไปไม่ตายวะ
พี่พี่พี่ข้าง
ผมยิงสเปรย์เข้าหัวเลยเอ็มไฟอ่ะ
พี่อ้อมให้พี่อ้อมให้อยู่
มันโลพี่มันโลผมยิงมันเจ็บมาก
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
เออ
ตาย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 ชุนแก๊สแตกชุนแก๊สแตก
นี่ใครวะไอเคมันเอามาเติมเหรอซ้ายมือ
เกมมัน
เอเคบ้านไอ้นี่บ้านไอ้ เด็กเกีย
มึงเรียกจังเลยเว้ย
ตาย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 ชุดน้ำสีตาย
ไอ้นรก
ทำไมน้อง
ใครอ่ะ
เดี๋ยวว่า
เอ๊ะ
เด็กน้อยเหรอ
เดี๋ยวว่าเขาหมู
ตาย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 สอง
เรียกอย่างไรแล้ว
พูดไม่
ไหวแล้ว
พูดไม่หยุดเลยเขาจะฟังทรงฟังสิ่งมึงก็พูดไม่หยุดเลยไอ้นรก
โอ้ของโคตรเยอะเลย
ศพ
เก็บไป
ผม
เก็บไป
เออ
เก็บไปพี่เก็บไปด่วนด่วน
เฮ้ยมาเก็บได้ปะมาช่วยเก็บหน่อยให้ถั่วมาด้วย
เดี๋ยวปืนให้ผมสักกระบอก
ตั้งอะไรมา
ไม่มาวะ
ไอ้เอาข้างล่างไปข้างหลังข้างหลัง
นะพี่โก้ ตั้งอะไรมั่ง
เต็มตรงผมเต็มตรงผม
แป๊บๆเลย
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งมาชิดแล้ววิ่งมาชิดแล้วเซฟหน้ามึงเลย
นี่ไงนี่ไงเหวอเลยเหวอเลย
ใครวะน่ะ
อย่าอย่าลงไปนะอย่าลงไปนะบ้านมันนะบ้านมันนะบ้านมันนะไม่ต้อง
ไอ้กูกูกู
เอาเอาโทษโทษโทษ
โอ้ จะตาย
ไม่ไปหลังไหนหลังนี้เหรอ
เนี่ยหลังใหญ่หลังใหญ่อะ
น้องน้องไม่เก็บ
หมดดิเฮียหมดดิพวกมึงอ่ะสัตว์
ไอ้ยมีตัวเด็กกำลังวิ่งไปเจ็บแล้วตัวดำ
โอเคนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยบอกให้ผมทำคลิปยาวๆหน่อยนะครับ ผมก็ต้องตอบตรงนี้เลยนะครับว่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาตัดวิดีโอเท่าไหร่นะครับ เลยไม่ได้เอาคลิปแบบมันมัดรวมกันเยอะๆแบบรวดเดียวสักชั่วโมงหนึ่งเลยแบบนี้นะครับผม เพราะว่ามีธุระมากมายแล้วก็อยากให้มันประมาณสักยี่สิบห้าสามสิบนาทีอะไรแบบนี้ผมอยากให้มันประมาณนี้นะครับผมถ้ายาวเกินไปเนี่ยบางทีอาจจะ ไม่รู้สินะมันมันผมไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ให้มันถึงหนึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงกว่าอะไรแบบนี้นะครับ คือถ้าผมจะทำคลิปแบบนั้นจริงๆนี่คือผมไม่ต้องตัดวิดีโอเลยนะครับ ผมก็ต้องเอาทั้งคลิปมาลงหมดเลยนะครับ ทั้งช่วงยืนเฉยๆยืนคาบของนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับที่เข้าใจนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับ รัสเซียตัวร้ายนะครับผมในตอนที่สามนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันในตอนหน้าตอนที่สี่จะเป็นยังไงเนี่ยเราติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์มากันเยอะนะครับทุกคน